Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดี้ยมนะคะครูลี่นะคะ มีอาหารอยู่ตรงหน้านะคะ อันนี้เราเรียกว่า mixed seafood spicy salad นะคะ หรือไทยๆเราก็เรียกว่ายำทะเลเนาะ แต่อันเนี้ยที่พีคที่สุดนะคะ คือครูลี่จะกินยำทะเลกับโคตรซูชินะคะ โคตรซูชิ ไม่รู้มันเข้ากันหรือไม่เข้ากัน แต่ว่าด้วยความอยากและความชอบนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนภาษาอังกฤษว่า เอ๊ะคำว่าปูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ crab ปูสด fresh crab นะคะ crab ตรงนี้นะคะก็ง่ายๆก็คือ shells นะ shells บางครั้งก็เรียกว่า scallop หรือว่า ark shell ก็ได้นะคะ หอยแครง อันนี้ก็ข้าวโพดเนาะ corn แต่ที่ต้องการจะบอกนั้นนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ หนูเคยสงสัยไหมคะว่าคำว่า prawn ไม่เห็น prawn กับ shrimp ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวครูลี่มีคำตอบนะคะ มา เอาเป็นว่าคลิปนี้ครูลี่มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนนะ ใครหิวก็กินกับครูลี่ได้นะคะ อร่อย ฟินๆนะคะ กุ้งสดๆเลย เอาละกินไปเรียนไปเนาะ กล้องเอียงไหม เอียงนิดหน่อยไม่เป็นไร อันนี้นะคะ หอยแครงค่ะ สด แล้วเมื่อไม่นานมานี้นะ ปรับกล้องหน่อย คุณลี่เพิ่งรู้ว่า หอยแครงมันมีหอยครางด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่หอยครางแบบ อันนั้นนะ มันคือหอยที่ใหญ่กว่าหอยแครงอ่ะเขาเรียกว่าหอยคราง ที่ภาคใต้ยังมี ที่อื่นมีไหมคะ ถ้าจะมีเหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะเป็นมะระอ่อน ใครที่เพิ่งจะลองทานมะระแนะนำให้กินมะระอ่อนๆอย่างนี้นะคะเห็นขาวๆตรงนี้ไหม คือมันอ่อนๆอ่ะถ้ามันแก่มันจะเป็นแบบ แดงๆส้มๆ คือฟินมาก นี่คือข้อดีของการอยู่แถวๆทะเลชุมพร หาอาหารทะเลสดๆง่ายมาก กินคุณปูกันดีกว่าค่ะ ได้ละ เบื่อสดค่ะ เด็กคนไหนแพ้อาหารทะเลก็ อย่าหาทำนะคะ น้องมันแบมเขาแพ้อาหารทะเล เอาจริงๆอาการแพ้เนี่ยเราเรียกว่า allergy นะคะ food allergy เมื่อก่อนคุณลิก็แพ้อาหารทะเล จำได้ค้นพบว่าตัวเองแพ้ครั้งแรกอะ คือการไปกิน นี่คือ จะเริ่มกิน โคตรแซลมอนกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะ มาจากร้าน Hello Salmon นะคะเดี๋ยวจะให้ดู มันมองไม่เห็นนะเนาะมองไม่เห็นนะทุกคน อยากจะให้ดูแหละแต่ว่า ไม่เป็นไร นี่นะคะให้ครูลี่ ตักอันนี้ให้ดู โคตรแซลมอน แล้วก็ในนี้ใส่วาซาบิเข้าไปแล้วนะคะ เราจะจ้วงกันนะคะแล้วก็ ทุกคนคิดว่ามันจะเข้าปากครูลี่หมดไหมคะ ขึ้นจมูก กินคนเดียวจะเลอะแค่ไหนก็ได้ แซลมอนให้กันเลยบอกว่าครูลี่แพ้ครั้งแรกอะก็คือไปกินแซลมอนที่ฟูจิ แล้วก็ปากบวมนะคะ แต่รสชาติแซลมอนนั้นทำให้เราต้องเอาชนะ ฟินมากค่ะ กินขนาดนี้คือมื้อค่ำนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้เนาะ อากาศฝนตกนะ ทำไมเวลาฝนตก เราจะหิวข้าวมากกว่าปกติทุกคนเป็นไหม ไม่เป็นหรอ อ๋อหิวตลอดฝนตกไม่ตกก็หิวตลอดโอเค หอยค่ะ มันได้ลูก อันนี้คุณลิกกี้กินข้าวคนเดียว แต่เวลาพอกินอยู่อย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนไม่ได้กินคนเดียวนะเหมือนกินกับตัวเองนี่แหละ อร่อย เพราะงั้นนะคะใครที่ ไม่ค่อยอยากอาหารนะคะอยากให้ดูคลิปคุณลี่แล้วก็ enjoy กับการกิน ไปด้วยกันนะคะ แต่อยากกินไปพูดไปนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คืออยู่ในบ้านเนาะเป็นกันเองได้ วันนี้นะคะมีผักก็คือ ลองบีน นะคะ Bitter gourd ไม่รู้ว่า bitter นะไม่รู้ว่าแถวบ้านคุณเรียก bitter gourd เพราะ bitter แปลว่าขม ชาวมาเลเซียเขาจะเรียกว่า bitter gourd ฝรั่งไม่รู้เรียกว่าอะไร สดมากค่ะทุกคน ใครไม่มีเพื่อนทานข้าวเย็นวันนี้นะคะคุณลี่ทานเป็นเพื่อน เปิดคลิปคุณลี่ดูรีรันได้ตลอดนะคะ อันเนี้ย เขามีคำพูดที่ว่า The food that have a short life give you a long life แปล อาหาร ที่มีอายุสั้น จะทำให้คุณอายุยาว นะ อะไรบ้างอายุสั้นๆอ่ะ ของสดๆเหล่านี้ค่ะ อายุสั้น เก็บไว้ข้ามคืนก็เสียแล้ว เพราะงั้นเราต้อง รีบกินให้หมดหมด นะไหม But the food that long life give you a short life. ตรงกันข้าม อาหารที่ มีอายุ นานอ่ะ จะทำให้ ชีวิตคุณน่ะ สั้น นี่ค่ะ คุณลี่จะกินเพื่อทุกคนนะคะคำนี้รู้สึก เสียสละมาก พริกค่ะ ต่อค่ะ ครูลี่เมื่อกี้ลุกไปเอาสิ่งนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ทำแบบนี้ <laughs> อารมณ์เหมือนเขาขายเครื่องสำอางนี่ไม่ใช่พริกค่ะ ชิลลี่ เขาบอกว่าพริกที่เผ็ดที่สุด ไม่ใช่พริกขี้หนูนะ จะเป็นพริกบราซิล แปลกแต่จริง มีคำนี้ค่ะ ปลาหมึกสดกับ ไข่ปลอม ไข่มันคงเป็นไข่ปลาแหละแต่ว่ามันไม่ได้ทำจากไข่ปลาเนาะไม่รู้เหมือนกันไข่ปลาหรือเปล่า ไข่ปลามันเป็นสีส้มอย่างนี้เลยเหรอ กินข้าวแล้วเนี่ย พริกค่ะ อีกอย่างนึงนะคะเห็นผักไหมคะมันไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ว่า กินดี เพราะ ได้ใส่ยาฆ่าแมลง พี่ชอบกินถั่วฝักยาว แต่เขาบอกว่า ใส่ยาเยอะ ใส่ยาเยอะ กินแล้ววะ โอ้ย จะอิ่มแล้วยังไม่ได้บอกเลยว่า ตกลง prawn กับ shrimp ต่างกันยังไง หลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่า prawn นั้นนะคะ ใหญ่กว่า shrimp ค่ะ prawn นั้นเราเรียกเหมือนกุ้งแม่น้ำเนี่ยเรียกว่า prawn นะคะ แต่ถ้า shrimp ก็คือตัวเล็กๆนะคะ กุ้งจิ๋ว ยำกุ้งฝอย เราก็เรียก shrimp นะคะ กูเรียกอิ่มจริงอะ ข้าวไปสองคำซูชิยักษ์อิ่มเลย อันนี้ก็ชิมหรือพอละ Nuts nuts เนี่ยเราเอาไว้เรียกเป็นคำแสลง You are not you nuts อย่างเงี้ยนะเป็นคำด่า มันไงงี่เง่าอะไรประมาณนี้นะ อย่าแปลว่าไม่เอาถ่านก็ได้ ประมาณนั้น แย่แล้วอิ่มแล้วว่ะ เยอะจังเลยอะ เหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่พร่อง แล้วซูชิเหลือเยอะมาก ก็บอกว่าอย่าซื้อของเวลาหิว เพราะว่า ตาจะใหญ่กว่าปาก นะคะ ดูสุภาษิตไทยหรือสุภาษิตจีน It means don't buy a food when you are hungry because the eyes always bigger than mouth หรือว่า คำคมฝรั่งว่ะ whatever แต่มันตรงมาก อีกเนาะ จะโชว์ได้ไม่หมดเลย อันนี้นะคะ ซูชิ ปลาซาบะ อันนี้พริกสุด ซูชิ ก้ามปู จะไม่เชื่อหรอก มันคือปูอัด ปูอัดหรือว่า crab stick ที่ทำมาจากปลา หลายๆคนคงจะรู้แล้ว นะคะว่า เหตุใด รู้ไหม รู้ปะ รู้ไม่รู้ ไม่รู้จะบอก อ๋อ รู้เหรอ โอเครอเล่นรอเล่น รู้ก็จะบอกรู้ก็จะบอก คือเมื่อก่อนนะคะ ในบริษัท เดินเรือของญี่ปุ่น แน่นอนนี่ต้นกำเนิดเขามาจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว เขาอะ หาปลาตัวเล็กตัวน้อยอะได้เยอะ แต่ไม่รู้ที่ทำเคยเหมือนบ้านเราไงทำไม่เป็นทำไม่เป็น เราเล่นนะคะ เขาก็เลยหาวิธีการ เอาปลาเหล่านี้มาบดแล้วก็ ทำกลิ่นให้เหมือนกับปูนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่า ฉลาดกว่าเราอีกนะคะ เราก็ได้มาซึ่งปูอัด นั่นเอง นะคะเพราะว่าปูแถวบ้านเขาคงจะแพง ก็ เอามาแปลงร่างเลย แล้วก็โด่งดังมาถึงบ้านเราประการราชนีค่ะ หมึกแดง เป็นหรอ อิ่มแล้ว everybody เขาบอกว่าถ้าอิ่มแล้วอย่าฝืนนะคะ อิ่มแล้วให้พอเพราะว่า ครูลี่ไม่ได้มากิน เป็นไอ้นี่ กินแหลกกินดุนะคะอันนี้กินไปบ่นไป ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปโดนลิขสิทธิ์ของ ท่านหมึกแดง มันก็กินไปสอนไปแล้วค่ะฮะ ตกลงรู้แล้วนะ กุ้งกับ no prawn and shrimp what is the difference and what it is in English and I tell you just eat the food that is short life กินอาหารที่ อายุสั้น อายุยาวๆอยู่ด้วยกันนานๆนะคะอยู่ติดตามครูลี่สอนอีเดียม ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อน เผื่อวันไหนเหงาๆไม่มีคนกินข้าวด้วยเปิดมานะคะ เจอครูลี่สอนอีเดียม มีทุกอย่าง สอนไปเที่ยวไป กินไปเรียนไปอย่างนี้นะคะ ก็ ว่าไปนะคะ การเรียนไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ วันนี้เรารู้สิ่งหนึ่ง พรุ่งนี้เรารู้สิ่งใหม่ละ ครูลีก็พร้อมเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ อยากทำ ASMR แต่ว่า ไม่มีไมค์ ค่ะ แต่เคี้ยวดังขนาดนี้คงได้ยินแหละ เอ้า มา กินไหวไหมเนี่ย ชูดู ข้าวปั้นหน้าหมึกนะคะ จิ้มเข้าไป แล้วคุณลี่จะทำการวับเข้าไปขอครึ่งคำพอนะคะอิ่มมาก เนี่ยเรากินเพราะความอยากว่ะ กินเพราะความอยากแท้ๆเชียวนะคะ ทำเลอะแล้ว ยอด อันนี้คือกระเทียม สุดยอด พริกค่ะ ใส่พริกไว้ ใส่กระเทียม อย่าช่วยด้วย รสชาติคือ mix and match อาหารฟิวชั่น หอยค่ะ อร่อยมากค่ะ ครัวไทยดังไกลไปทั่วโลก โอเคทุกคนคุยไม่ไหวแล้ว อิ่ม นะคะ หลายคนเลยมองว่าคุณลี่จริงเหรอ นี่นะคะ เห็นไหมไม่เห็น พริกกระเทียม ปลาหมึก สาหร่ายข้าวปั้นครึ่งคำ ทำการ wrap กับวาซาบิ featuring กันกลายเป็น เผ็ดไม่พอ กินข้าวเยอะมากไปกี่คำนะ อะไร อิ่ม มากแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ มากินเป็นเพื่อนได้เท่านี้นะคะแล้วก็ ไม่หมดค่ะ อิ่มมากเราอย่าฝืนนะคะถ้าเราอิ่ม เราต้องไม่เสียดายนะคะเราต้องพอ แต่ถ้าเราหิวเราต้องกินนะคะซื่อสัตย์กับร่างกายของตัวเองนะคะมีคนหนึ่งบอกคุณลี่ไว้ You just need to honest to your body. If you feel hungry, then eat. But if not, don't just force it. It's not good. I remember you used to tell me. โอเคค่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้ทานข้าวกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามครูลี่สอนอีเดียมนะคะ เหมือนจะเริ่มเป็นครูลี่สอนกิน <laughs> โอเคค่ะ see you ค่ะ
Sorry ass DJ.